สวัสดีลีโอ
ลีโออะไร
ลีโออะไรอ่ะ
อ๋อลีโอไนดัส
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะ
คนละเรื่องแล้ว
คนละเรื่องเหรอ
โอ้โหคุณเปิดหัวมาเป็น Matrix
เอ้า
ลีโอในดัตแม่ง300พี่เหรอ
อ๋อมา300เหรอ
300
เอาละกูสับสนแล้ว
300 ทั้งคืน
เอามาลม <laughs> ทั้งคืนเลยเหรอ
300ทั้งคืน นะ เร็วโน่นโน่นโน่น นะ
ใช่เปล่า
อย่าหายมองเขาอ่ะสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่
ครับ ส่วนผมก็สวัสดีครับลีโอไนดัส นกจัดไปครับ
เฮ้ยไม่ใช่ท่านี้เนี่ยเมื่อวานอ่ะ อันนะ เอ้า วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่2คัน นะห่างหายไปนาน
ใช่
ลูกค้าแม่งโทรมาหาผมเมื่อเช้า2คนอ้าวเฮีย
อืม ครับ
ไม่เห็นอัปเดตรถเข้าใหม่เลย
อืม
ตั้งแต่วันที่ไลฟ์สดไปก็หายไปเลยผมนึกว่าตายไปแล้วเฮ้ยเฮียกูยังไม่ตายนะ
คือมันไล่ไม่ทันส่วนมากพ่อค้าจะมาตัดกัน
นะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้2คันแล้วกัน
ครับผม
นะรีวิวให้ชม2คันสภาพนางฟ้าแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้เริ่มที่คันแรก
ครับ
CB650F นะปี 2016 สี ดำแดงโครงแดงตัว
ใช่
limited ยอดนิยมสภาพแม่งน้องป้ายแดงรถโคตรใหม่
ครับผม โคตรใหม่
ไร้ตำหนิ นะ ไม่หมื่นเท่าไหร่
เดี๋ยว
ดูเลยไม่เนี่ย
12,000
12,000แล้วสภาพแบบนี้มีเบาะแต่งแล้วโช้คหลังทำเป็นสี Öhlins แล้วนะ
อืม
Spoon ยกหลังมีล้อแดงมียางใหม่ๆท่อผ่า นะ crash bar โอ้โห เฮ้ย โคตรลงตัวโคตรสวย
อืม
นะ ไม่ต้องไปหาท่อเทพๆใส่แล้วเอาแค่นี้พอ
แล้วดู อืม โอ้โหแล้วดูโชคไดไปด้วยนะ ใช่ไหมไดหรือแปะติ๊กเกอร์
ติ๊กเกอร์อย่าปล่อยไก่ลีโอ
ต่อติ๊กเกอร์ แต่ก็สวยแต่ก็สวยนะ มันสวยนะ
นะ โซ่สเตอร์โอ้โหได้เว้ยเฮ้ย คันนี้นี่แม่งนางฟ้าของจริง
ครับ
นะไม่ 12,000ฟังเสียงเลยว่ะ
โอ้โหเสียงแม่งทุ้มๆ
อันนี้ คราบอะไร
งานเป็นคราบไอ้นี่เปล่าที่ติด
น่ะ ไฟซีนอน
ไฟซีนอนสีฟ้า
นะ คุณดูนะท่อนะปกตินะถ้าท่อได้ศูนย์นะแม่งจะออกเลย
โอ้โห
backfire มาเลยปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ
โอ้โหเป็นไง ยิง
สุดว่ะ
สุดยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พอท่อแม่งได้สูตรผ่าได้สูตรลงสูตรนะเรียบร้อยเลย นะอัตราการเร่งมาแน่นอนนะ โอ้โห
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไฟทุกดอกอะเฮ้ย นะ ราคาโจร
อ่ะ
ต้องมีราคาโจรแล้ว
ใช่
เมื่อเช้าเรียกร้องกันมาราคาโจรเอาไป 155,000 บาทรีบเลยด้วย
155,000 บาท
ราคาสภาพนางฟ้าราคาโจรแบบนี้นะ
ครับ
คันที่2 CB 650R นะ LED ปี 2020
2020
แม่งเล่นไป 20 ไปเลย
แม่งโคตรใหม่
รถสภาพน้องป้ายแดงมาพร้อมกรตกแต่งนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นกระจกปลายแฮนด์
ครับ
กาดหม้อน้ำ ท่อ slip-on ปลาย SC Project นะล้อสีชา ถังสีเดิม
เดิม
ช้ำๆ
ช่ำๆ
นะ ท้ายสั้น นะโซ่สเตอร์ได้มีการล้มหลังมี spool ยกหลัง ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เกียร์โยง
เกยง
GTR
ครับ
ครอบแข้ง นะ ครอบแข้งสองฝั่ง นะ K2 ไมค์คันนี้อยู่ที่
123
12,000 โล ฟังเสียงเลย เฮ้ยเสียงแม่งได้เว้ย
เป็นไง
สุด พอ
อย่างลั่น
น้องป้ายแดงแบบนี้
ครับ
นะ สภาพน้องป้ายแดงอย่างนี้นะปี 2020 นะเฮ้ย 205,000 บาท
255,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ วันนี้ลาไปด้วยท่าหลบกระสุน
0628352742
The Matrix ไป
<laughs>